ย้อนบทสัมภาษณ์ตงตง กฤษกร เผยหมอดูทักเรื่องผู้หญิงค่ะ หลังจากที่มีข่าวได้ยุติความสัมพันธ์ปิดตำนานรักกับสาวเบสรักวนีไปเมื่อไม่นานมานี้สำหรับหนุ่มตงตงท่ามกลางแฟนๆที่ร่วมส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ จากกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นทำเอาชาวเน็ตหลายคนโยงถึงกรณีที่หนุ่มตงตงออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการทาง YouTube ของซานิเบาได้เบา อี พี แปด ตงตงเลิกเป็นเสือเพื่อเบสคนเดียว ว่าตนเองนั้นเคยโดนหมอดูทักว่าจะตายเพราะผู้หญิง โดยในรายการตงตงได้เล่าถึงประสบการณ์ความเจ้าชู้สมัยวัยรุ่นของตนเอง ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าปัจจุบันไม่อยากพูดว่าจะเลิกเจ้าชู้ แต่ให้ดูที่การกระทำอีกทั้งด้วยวัยที่โตขึ้น รวมถึงเคยพึ่งพาสายมูไปดูดวงจนแม่หมอทักด้วย ตงตงบอกว่าในตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะไปดูถึงเรื่องผู้หญิง ทว่าหลายคนดูก็ทัก เชื่อสิ่งที่หมอดูทุกคนทักมีเรื่องเดียวกันก็ต้องระวังตรงกัน คือเรื่องผู้หญิงเกี่ยวกับการใช้ชีวิต หรือวันหนึ่งอาจจะเสียเพราะผู้หญิงนั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่รับฟังและเล่าต่อถึงเวรกรรมที่เจ้าชู้ในอดีต ที่ส่งผลถึงการใช้ชีวิตอีกด้วย ทำเอาแฟนๆถึงกับขนลุกถึงเรื่องที่หมอดูหลายคนทักตงตงเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงค่ะ